สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับน้องโดนัทในช่องซากุระ Channel นะคะ วันนี้จะมาแจกบ้านนะคะ มีแต่บ้านสวยๆทั้งนั้นเลยเนาะ ไปดูกันเลยค่ะ กด กดไปที่เมนูนะคะ แล้วก็กดอันที่สามหรืออันที่สี่ก็ได้นะคะ ทุกคนก็รู้แล้วเนาะ นี่ค่ะ ที่จริงมันก็จะขึ้นหน้ามาแบบนี้นะคะ ให้เรากดไปที่อันนี้นะคะ ที่จริงมันจะขึ้นหน้ามาแบบนี้นะคะ แต่เราจะกดข้างบนนะคะ น้องโดนัทแจกบ้านนะคะ แจกบ้านค่ะ แจกบ้าน บ้านอันนี้นะคะ เออ อันนี้เลยค่ะ บ้านสีชมพูหวานแหววนะคะ นี่ค่ะ รอนะคะ อยู่บ้านผู้หญิงนะคะ อยู่บ้านผู้หญิงค่ะ ไปเลยค่ะ บ้านผู้หญิง อยู่ใกล้ๆเลย นี่ <coughs> ขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่าน้องโดนัทเสียงไม่ค่อยดี วันนี้อากาศหนาวมากเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ นี่คือสวยมากเลย นี่ สวยมาก ห้องนอนน่าสวยมากเลยอะชอบ อันนี้ชอบ อันนี้ชอบ อ้าว อันนี้ปิดอะไรคะ เนี่ยชอบ เรากระโดดขึ้นไปนอนได้นะ เนี่ย นอน มันทำไมมันไม่ขึ้นไปเลย <coughs> ขอโทษด้วยนะคะที่เสียงไม่ค่อยดีค่ะวันนี้ เพราะว่าน้องโดนัทก็ไม่ ไม่ ก็ไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่นะคะ เพราะว่า น้องโดนัทไอนิดนึง เพราะว่าตอนนี้อยู่เมืองไทยจังหวัดมหาสารคามเนี่ย ตอนนี้มันอากาศร้อนนิดนึงหนาวนิดนึงนะคะ นี่ค่ะสวยมากเลยค่ะ น้องไม่ได้น้องน้องน้องโดนัทไม่ได้หมดแรงนะคะ ขอโทษด้วยนะคะ ไปดูข้างในกันนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไง เปิดเข้ามา ปึ๊บ อ้าว เฮ้ย เฮ้ย จะไปเป็นอย่างนี้ไอ้ อ้า เป็นเหมือนเดิมค่ะทุกคน แต่พื้นตรงเนี้ย อืม เนี่ยกำแพงเนี่ยมัน มันเป็นแบบใหม่เนี่ย โอ้ ลืมสำรวจ ที่จริงเขาก็สำรวจไปนานแล้วนะ เขาเคยมาครั้งหนึ่งแล้ว แต่เราจะบินไปดูอันนี้นะคะ ทุกคน เราจะบินมาดูสระน้ำนะคะ น่าจะมีอยู่นะคะบ้านหลังนี้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไม่มีนะคะ ไม่มีค่ะ ไม่ทำไมเอ่อ อันอัน อ๋อเขาทำใหม่ค่ะทุกคน ไม่ต้องตกใจนะคะว่าเขาทำแบบนี้เนี่ยสีมันต่างกันมากเลยค่ะทุกคน ดูค่ะ เราจะมาแจก ไอ ดี กันนะคะทุกคน นี่ค่ะแจก ไอ ดี กันค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่งค่ะ เอาแจกไม่ได้อะทุกคน เฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้เนี่ยทุกคน แต่ใครยังไม่ได้ ไอ ดี บ้านใกล้นานะคะ นี่ค่ะกดนี่ค่ะ ไอ ดี สองศูนย์หนึ่งหก สามสี่แปดเจ็ด ห้าหกสี่สี่สามศูนย์ ขอโทษด้วยนะคะที่ อันไหนอ่านผิดแก้ตัวนะคะต้องแก้ตัวพิมพ์บอกมาด้วยนะคะ สวิตเกม ต่อไปเขาจะมาแจกสวิตเกมนะคะ ใครยังไม่ได้ บ้านตาบ้านยายก็นี่เลยค่ะ ไอ ดี ของพี่ปอนะคะ นี่ค่ะก็ ไอ ดี ก็ สี่หนึ่งหนึ่งหกแล้วก็สามสี่หนึ่งเก้า หกห้าสี่หกแล้วก็สองเจ็ดนะคะ อันไหนพูดผิดก็แก้ตัวนะคะพูดใหม่ นี่ค่ะ ไปแจกไอดีกันค่ะทุกคน บ้านคนรวยก็ต้องไป แจกบ้านคนรวย ไปเลยไปเลยไปเลย มีสามร้อยสิบเก้าชิ้นนะคะ ไม่ไกลนะอยู่หลังโรงเรียนเหรอ ทางโน้นอะ ใกล้ถึงแล้วทุกคน เนี่ยเนี่ยเนี่ย เฮ้ยสวยนะเนี่ย เฮ้ยสวยนะเนี่ย สวยอยู่นะ เออสวย เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยเขายังไม่เคยมาดูบนนี้เลยอ่ะสวยมาก โอ้ สวยอ่ะตรงเนี้ยเออไปดูตรงนี้ก่อนยังไม่เคยมาดูเลยอ่ะทุกคน เนี่ยตรงเนี้ยระวังตกนะคะทุกคนนี่ค่ะมันไม่มีที่กั้นเลย ขอโทษด้วยนะคะที่คอแหบ คอแหบมากเลยค่ะตอนนี้ อ้าว ประตูไม่ปิด แล้วมันจะ จะ จะ จะอันนี้ได้ไง โอ้โห นั่งเขียนหนังสือ หรือเล่นคอมคะเนี่ย นี่เป็นเอ่อหนังสือนะคะ นี่ค่ะ ต่อไปลงไปข้างล่างกันนะคะทุกคน ไปดูชั้นบนดีกว่าค่ะทุกคน นี่ค่ะ อ้าว เป็นดาดฟ้าเหรอคะเนี่ยทุกคน นี่อุ้ยสวยมากเลยอะทุกคน เฮ้ยสวย สวยกระดอกกระเดียสวยอีหลี สวยอีหลีอีเหลือ เอ้ย สวยมากเลยค่ะทุกคน ทุกคนมันสวยอ่ะ สวยอ่ะ สระน้ำก็มีนะคะทุกคน อุ๊ยสระน้ำก็มีดีที่เราใช้ชุด ชุดอะไรคะ ชุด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 เออสระว่ายน้ำนะคะ ไม่มี ID นะคะทุกคน เดี๋ยวมาแจกวันหลังนะคะ เดี๋ยวไปเอา ID มาก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน ฝากกดติดตามช่องซากุระ Channel นะคะ ตอนนี้มีคนติดตามแค่ได้แค่หนึ่งคนเอง บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ